เทศกาลตรุษจีนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กับพี่น้องชาวจีน ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อองค์ดำพระพุทธพิทักษ์ราชไพรีนามในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานณวัดหนองขอนตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สิบห้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มหรสพสมโภชชมฟรี วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบห้านาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ประธานในพิธีเปิดงานประจำปี วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกยอดมณฑปวิหารหลวงพ่อองค์ดำพระพุทธพิทักษ์ราชไพรี นามในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทาน อย่าลืมเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อองค์ดำพระพุทธพิทักษ์ราชไพรีนามในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทาน สิบห้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้โดยมีท่านพระครูวิสิทธิธรรมาภิบาลเจ้าวาดวัดหนองขอนพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์ทุกท่านร่วมกันจัดงาน